สวัสดีเทรดเดอร์และนักลงทุนที่รัก ชุมชนการวิเคราะห์ในการติดต่อ System GURU.Markets เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัท อีกเล็กน้อยเราจะพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์โดยละเอียด หากจำเป็นคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ขององค์กรที่กำลังศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวโต้บัญชีพื้นฐานของบริษัท ในปัจจุบัน Smith Douglas Homes Corp ที่คือ SDHC การตรวจสอบนี้จัดทำขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Smith Douglas Homes Corp อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Accommodation มีบริษัท ห้าสิบ แห่งเข้าร่วมในการประเมินและนี่เป็นตัวแทนอย่างมาก เราจะเห็นการตัดสินใจในตอนท้ายของวิดีโอ ผลลัพธ์ของบริษัทคือ เจ็ดจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ หนึ่งจุดเก้า คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดโดยรวมของเรา เราจะเห็นว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของทั้งตลาดโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คะแนน เทียบกับคะแนนของบริษัท เจ็ดจุดห้า Smith Douglas Homes เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Smith Douglas Homes และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราเห็นว่าโปรโมชั่นตลอด สิบสอง เดือน Smith Douglas Homes มีการเปลี่ยนแปลง ลบ สามสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย ลบ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Smith Douglas Homes Corp มีมูลค่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดพันล้านดอลลาร์ Smith Douglas Homes Corp มีส่วนแบ่งร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด พันล้านดอลลาร์ ด้วยการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลในประเภทย่อยที่ แปดสิบสามพันล้านดอลลาร์ Smith Douglas Homes คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด เมื่อทำการเปรียบเทียบหุ้นที่ถูกครอบครองในตลาดหลักทรัพย์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลแล้ว เราจะเห็นสิ่งต่อไปนี้ แบ่งปัน Smith Douglas Homes Corp ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้ตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ แปดจุดหก ของทุน ส่งผลให้หนี้สินของบริษัทดีมาก สอง คะแนน ราคาหุ้นของบริษัทต่อยอดกำไรคือ สิบจุดห้า ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวบ่งชี้ราคาตลาดต่อผลกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรประเภทย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สิบหก ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ สิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่าตัวเลขปัจจุบันร้อยละ สี่จุดเก้า การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน มูลค่าของบริษัทต่อยอดรายได้คือ ศูนย์จุดสอง ค่าเฉลี่ยในหมวดย่อย สอง ซึ่งต่ำกว่าหมวดย่อยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาตลาดของบริษัทต่อตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ นี่น้อยกว่าตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ที่คาดการณ์ในอนาคต เมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัท ในประเภทย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ร้อยละ เก้าจุดสาม ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดหก การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขาย โดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และข้อเท็จจริงข้อนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลของราคาตลาดของบริษัท Smith Douglas Homes Corp ค่อนข้างเป็นการดูถูกดูแคลน จำนวนเงินทุนตลาดต่อพนักงานบริษัทคือ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่ การประเมินจำนวนทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน กำไรต่อพนักงานคือ สามสิบสี่จุดหก พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ยี่สิบห้าจุดสี่ พันดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สามสิบหก การประเมินผลกำไรของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานบริษัทอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อยมี สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การประเมินยอดขายต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นขาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยประเภทย่อยที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงจากการบีบชอที่อาจเกิดขึ้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยและสี่สิบสอง ให้กับบริษัท Smith Douglas Homes Corp สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI สิบสี่ คือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ของประเภทย่อยมีมูลค่าในลักษณะเดียวกับหุ้นบริษัท Smith Douglas Homes การประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัทตามจริงอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสามเก้า ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างการประมาณการจริงและการพยากรณ์ที่เป็นเอกฉันท์คือประมาณร้อยละ เก้า มาดูตารางสั่งซื้อกันดีกว่าครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ครับ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เปิดเผยต่อสาธารณะในฤดูกาลนี้ โดยระบบข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ โดยอ้างอิงจากผลการประเมินหลักทรัพย์ Smith Douglas Homes ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดคำสั่งซื้อที่ สิบแปดจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงถูกเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับค่อนข้างสูง องค์กรได้รับการประเมินตามแนวทางการประเมินดัชนีของไอคิม ตั้งจุด Take Profit ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที หยุดการสูญเสียตั้งไว้ที่ สิบหกจุดศูนย์แปด ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งซื้อจะถูกปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดการซื้อขายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หรือในวันซื้อขายวันสุดท้ายก่อนวันที่กำหนด สัญลักษณ์ อี แอล เอ็ม อี จะเป็นธุรกรรมการขายแบบ On Balance วิดีโอเกี่ยวกับลำดับสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว ในกรณีที่ปิดคำสั่งใดๆ หลักหรือสมดุล คำสั่งซื้ออื่นได้รับการแก้ไขที่ราคาปัจจุบัน ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบและใช้งานข้อมูลและระบบอ้างอิงจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง